สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลนะครับปะทะกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ในการคืนนี้นะครับเวลา 02:15 น.นะครับผม อาร์เซนอลนะครับนักเตะตัวหลักจะกลับมาได้ลง หลังหลายคนได้พักในเกมที่ชนะรับปิดเวียนนาในบอลยุโรปเกมนี้มาก่อนหน้านี้นะครับโอบาเบยองพร้อมออกสตาร์ทคู่กับ ลากาเซตนะครับแดนกลางมีโทมัสปาเดนะครับลงเป็นห้องเครื่องนะครับอาร์เซนอลจะมาด้วยระบบ 4-3-3 นะครับผม มาดูเลสเตอร์กันบ้างครับเลสเตอร์จะเอาชุดใหญ่ลงเล่นกันหลังพักมาหลายคนในเกมยุโรป มีทั้งเจมี่วาร์ดี้จะกลับมาเล่นตัวจริงโดยมีเจมส์เมดิสันและอโยเซ่เปเรสสนับสนุนด้านหลังนะครับผมเลสเตอร์มาด้วยระบบ 4-1-4-1 นะครับผม อาร์เซนอลนะครับดูดีมีทรงนะครับบอลเอาแน่เอานอนไม่ อาร์เซนอลนะครับบอลดูดีมีทรงนะครับบอลเอาแน่เอานอนได้มากกว่านะครับ เพราะว่าตัวนักเตะชุดปัจจุบันถือว่าค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวแล้วครับตั้งแต่หลังถึงหน้าเลยนะครับแม้จะยิงได้ไม่เยอะนะครับแต่ก็เอาตัวรอดในเกมที่ต้องคว้า3แต้มได้เป็นประจำครับ ดังนั้นกับการบุกมาเยือนของเลสเตอร์ที่ปีนี้มีจุดอ่อนที่เกมรับเสียประตูง่ายนะครับแล้วก็เสียประตูบ่อยแถมยังตั้งรับไม่ค่อยเป็นอย่างนี้นะครับน่าจะเข้าทางปืนใหญ่ที่ทำเกมสวนกลับแล้วก็คมด้วยนะครับอัตราเรทนะครับบอลนะครับเปิดมาให้อาร์เซนอลต่อ 0.5 นะครับ ผมมองว่าต่อได้สบายมากนะครับเอาละครับฟันธงนะครับอยู่อาร์เซนอลนอนมาครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย mm88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง